สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้ทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด off grid นะครับ ตัวนี้ของ MUST นี่นะครับ นานๆเห็นทีนะของ MUST นี่นะครับ แบรนด์ดังในตำนานนะครับ ตอนนี้น่าจะเลิกทำตลาดไปนานแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นน่าจะของของค้างสต็อกอยู่นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมด้วยอาการที่บอกว่าไฟ เอ ซี ไม่ออกนะครับก็พื้นๆทั่วไปมี MOSFET ช็อต ไอ จี บี ที ช็อตนะครับ ส่วนสาเหตุที่ช็อตเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าช็อตได้ยังไง รู้แค่มันช็อตนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูหน้าตากันหน่อยนี่นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ backlight สีสวยมากนะครับ จอ แอล ซี ดี ก็นี่ สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็ฝั่ง พี วี นะครับ ฝั่ง พี วี ป้อนเข้าประมาณหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ ศูนย์จุดสาม กิโลวัตต์ก็คือตอนนี้น่าจะทำงานอยู่ราวสามร้อยวัตต์นะครับ เพราะว่า limit กระแสไว้สามแอมป์นะครับ ชาร์จอยู่ประมาณ หกจุดห้า แอมป์นี่แรงดันฝั่งแบตนะครับ โอเค นะครับ โหลดตอนนี้นะครับทดสอบอยู่ประมาณหนึ่งกิโลวัตต์นะครับนะ โอเคตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นแรงดันฝั่งแผงนะครับ พี วี ป้อนเข้าที่หนึ่งร้อยโวลต์ตัวนี้เป็นระบบ low volt นะครับแรงดัน พี วี ป้อนเข้าประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบโวลต์ประมาณนั้นนะครับ แรงดันตอนนี้ พี วี ป้อนเข้าหนึ่งร้อยโวลต์อย่างที่บอกนะครับ limit กระแสไว้ประมาณสามแอมป์นะครับกินกระแสฝั่งแบตอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก แอมป์ที่แรงดันห้าสิบโวลต์นะครับอันนี้ sine wave นะครับ output ห้าสิบเฮิร์ตซ์สวยๆเลยนะครับนิ่งๆนะ อ่านี้แรงดัน output นะครับสองร้อยยี่สิบหกโวลต์นะครับโหลดที่หนึ่งกิโลวัตต์กินกระแสฝั่ง output สี่จุดห้า แอมป์นะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับเป็นอันเสร็จพิธีการนะนี่ สวยงามนะครับตัวนี้ไฮบริดยุคแรกๆนะครับของมัดนี่จะเยอะหน่อยนะครับหลังๆมาเริ่มไม่ไม่ค่อยเห็นแล้วเขาน่าจะ เลิกทำการเลิกทำตลาดไปแล้วนะครับสู้พี่จีนไม่ไหวนะครับโดนพี่จีนถล่มทลายนะตัวมัดถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเครื่องมาจากฝั่งเยอรมันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะนะครับผิดพลาดยังไงต้องขออภัยนะครับตอนนี้เจอพี่จีน กระหน่ำถล่มทลายนะครับแบรนด์เยอรมันก็เลยต้องถอยทัพไปตั้งหลักสมัยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ